เพลงชนม์ทิดาสุดตื้นตัน เป๊กเศรณี ลูกชายอนุทิน ปลดประจำการ หลังรับใช้ชาติมาครบหนึ่งปี ซึ่งล่าสุดทางด้านของเพลงชนม์ทิดาได้ออกมาโพสต์ถึงแฟนหนุ่ม เป๊กเศรณี หลังเข้ารับใช้ชาติครบหนึ่งปีเต็ม จนวันนี้ครบวาระปลดประจำการแล้ว โดยทางด้านของเพลงชนม์ทิดาได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า You did it Pek. I'm so proud of you. I will forever support you in every chapter of your life. You know it's best. พี เอส Flower Waxing by me and from me ในขณะเดียวกันทางด้านของเป๊กเศรณีก็ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า ลาแล้วรั้วทหาร เสร็จสิ้นภารกิจรับใช้ชาติระยะเวลาหนึ่งปีเต็ม ขอบคุณสำหรับมิตรภาพ สำหรับความทรงจำที่ดี แล้วพบกันใหม่เมื่อชาติต้องการ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ